สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official พี่น้องค่ะ อ๋อ วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานอีก ไลฟ์สดก็ได้ แล้วใครอีกคะ คือปังแท้ วันนี้เพิ่นกะหมานอยู่พี่น้อง อันพวกนางไลฟ์มันของผู้ใดนะ
กำลังใจไลฟ์
อันนี้กำลังใจไลฟ์สด แล้วก็คุณยายฮ่องกง คุณยายฮ่องกง
ฮ่องกงนะครับ
หมานเนาะ
กำลังใจจากแม่น้องจีนะครับ ให้กำลังใจด้วย
<laughs> อ่ะ คุณแม่แล้วเนี่ยนะ โอ้ ทั้งพี่ ทั้งพี่ อ่ะ
คือได้ฝุ่นหลายออกมาถ่ายบ่ได้
มื้อนี้ฝุ่นหลายให้กันเนาะ
แม่
ฝุ่นหลายครับ
ฝุ่นหลายนี่ป้องกันใส่แม่ได้ลูก เพราะว่ามันจะเป็นหวัด
นี่ทั้งอยากเจ้าของตันดังอยู่ เพราะว่าถ้าตันดังนี่เพี้ยนๆ เลย เพราะว่าถ้ารวมตันดังนี่คือแบบยาวเลยดิ
นี่หังหอบขึ้นเลยแม่
รักษาสุขภาพด้วยนะลูก เพิ่นกลับมาเพิ่นกะปังค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้จาก
นี่นะครับ เด้อทางไลฟ์สดนะครับ น้องมานะ ในมื้อนี้ก็ได้ส่งน้องมานะกับภาคอีสาน ฮอดภาคอีสานแล้ว ขอบคุณนะครับ กำลังใจจากไลฟ์สด แล้วก็คุณยายฮ่องกงด้วยนะครับ แล้วก็คุณแม่จากน้องจีนะครับ หลายๆ ครับ ขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจนะครับเด้อ ขอให้ร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนา ให้ลูก
นี่ไฟยังแก่
กำลังใจไลฟ์สด การไลฟ์สดก็มีกำลังใจ
พี่น้องค่ะ ผู้คนหมานซุมื้อ <laughs> ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้อง เพิ่นก็ให้เพิ่นได้หลายเนาะแม่ หมานอยู่ซุมื้อ หมานอยู่ผู้เดียวเอาโลด มื้อใดก็เฮ็ดแต่หอบลงมา สะออนวาสนา แม่น
เอาเรามาขนเอาเงินเรา
แม่น วาสนาเพิ่น
ถ้าแม่นพ่อบ่พ่อก็บ่คิด
วาสนา
เถิดมาเลย
แม่นแม่
คือผมหอบได้สิ
ถ้าพ่อพ่อต่อพ่อกันอยู่หอบขึ้นตัวนี่
อันนี้
<laughs>
แม่เพิ่นอาจจะเข้าใจเนาะครับว่าตอนนี้น้องมานะกำลังเฮ็ดหยังแม่เพิ่นก็เลย รวมเงินให้นะครับขอบคุณกำลังใจหลายๆกำลังใจนะครับบ่เป็นว่าสิเบิ่งคลิปบ่มีหยังให้ก็บ่เป็นหยังนะครับเด้อแล้วก็หรือว่าให้บัตร5 บาท10 บาทก็ขอบคุณหลายๆนะครับบ่มีแนวมาฝากมาตอนก็มาหาผมได้มาจับมือผมผมก็ดีใจแล้วนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ขึ้นนี่ หอม FC หอมสองสามเทียนะตอนเราเนี่ย
ว่าเป็นหยัง
ก็ดีใจ
มากอดมาหอมได้เด้อผมบ่ห่วง
ออกมาหนักก็ถือตัวแล้วค่ะแต่ว่าจะดึงจะหยิกก็ได้
จะดึงจะหยิกก็จะดึงเท่านั้นล่ะเพราะแป้งมันคือออก แป้งหลาย ผู้ใดที่จะเมื่อ
หอมได้นะครับแต่ว่าจะดึงจะหยิกนะ
เป็นอย่างลูกแก้มัน
มา
แต่ว่าญาติ
น้องๆมานะผมนะครับขึ้นเวทีนี้น้องมานะต้องขาว
เพิ่นพร้อมทอดแล้วเด้ตอนนี้ <laughs>
ทอด ทอดชุบ
เพิ่นชุบเรียบร้อยแล้วเพิ่นทอดพร้อมทอดแล้ว
เจอกันขอนแก่นครับพี่น้อง
ดีใจครับ
แรง
ขอบคุณแม่แม่หลาย
บ่ได้ลำโดนเป๊ะคือเก่าบ่มื้อนี้
เด็กคือเก่า
ตอนไหน
ก็เลยว่าดังนั้นที่ประมาณตัวแล้วเนาะ
เพราะคนธรรมดานะคนถูกยาพิษ มันจะวิ่งนะ มันต้องมีอาการเจ็บมันก็ลงตรงนั้นเลย ตามกัน
แห้งแห้งยาเจ้าของลุงก่อนลำบ่ได้ลำหลายมือเนาะบางมือกันลำจะตังท้องมาจากกรุงเทพ เทพกัน หลาย
เป็นหวัดบ่เสียงก็เป็นแปลกๆตันดังเหรอหรืออะไร
ฮะ ยาตันดังหรือว่าคุณหนาเวทีหลายครับ
เสียงเป็นแปลกๆซั่นเด้
คืนก็มือนี่มือนี่ก็หลายคือกัน
หอม
ยาตันเด้อ ถ้าตันนี่เคียงนี่
กินยารัดไว้ แม่นกินยาพักผ่อนไว้
ตันดังนี่ตันคักตันเนี่ยหรือว่าเสียงเพี้ยนนี่
ได้กินทิฟฟี่ไว้ ทิฟฟี่เกี่ยวกับ ดังนี่ล่ะไม่เกี่ยวกับดังเกี่ยวกับปาดวัดนี่ล่ะกินยาทิฟฟี่รัดไว้กินยาทิฟฟี่แล้วก็นอนไปเลย
ฝาก FC นำ
พอแล้วครับพี่น้องมาทำการนี่
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องศิลปินนำ
ฝากติดตามน้องมานะพี่รักแข้งกันด้วยครับเด้อ
ฝากติดตามช่องพ่อหลอด Official นำ
แต่นานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่า เคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้คลายเหงา รบความมองเศร้า แฟนมานาน
ขอฟังเริ่มต้นใหม่
นานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่า เคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้คลายเหงา รบความมองเศร้าให้แฟนมานาน มานะน้อยที่ดื้อก็ให้แฟนถือเป็นลูกเป็นหลานว่าจะมายืนอยู่ในวงการสู่มาโดนงาน ย้อนแฟนเมตตา ผู้บ่าวผู้พานดำนาโลกาแต่น้อย ชีวิตขาดแม่ มีพ่อยังคอย คอยเว้าคอยอ้อย เป็นกำลังใจ ผมเป็นเสาหลัก จะเหนื่อยจะหนัก ทนสู้เรื่อยไป หากแฟนบ่ซอย สิเฮ็ดจั่งใด เสาหลักล้มไป ให้โนเมตตา โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับรู้ว่าผมคนนี้ สู้คักอีหลี กว่าสิฮอดมื้อนี้ แฮงนี้จนลา มานะเพชรบ้านแพง มาถึงวันนี้ย้อนเป็นเมตตา พลังใจแฟน ผมขอจดจำ จากใจหมอลำ มานะเพชรบ้านแพง ขอบคุณจากใจ บ่าวมานะ บ่ลืมดอกท่าน เกิดชาตินี้ชั่วกาลนาน ทั้งจิตวิญญาณอยากเป็นหมอลำ บ่าวนานักสู้ ยังจำได้อยู่ ไม่เคยลืมคำ พลังใจแฟน ผมขอจดจำ จากใจหมอลำ มานะเพชรบ้านแพง
สวดๆ พี่น้อง
เป็นเพลงใคร ใครเป็นคนแต่งให้หรือแต่งเอง
อันนี้คือหมอลำซิ่งเพิ่นอัน หลายๆ คนอะนะ เพิ่นร้องไว้ ผมก็เลยเอามาใส่กัน
อ๋อ เอามาแบบว่า
แม่นก็มาดัดแปลง
มาดัดแปลง
ฝากไว้เลยครับ มันเข้าชีวิตนะ ผมเลย
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะดี
มันน่าจะดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนเข้ากับเจ้าของว่าเจ้าของเป็นจังไดมาจังไดครับ ฝากไว้เลยครับ ขอบคุณครับ ฝากไว้เลยครับ
เรามาเราก็ต้องอยู่อย่างนั้น
แม่นครับ
แล้วเราก็จะอยู่ในใจ FC ตลอดไป ใช่ บอสโจที่บอกเรามายังไงเราก็อยู่อย่างนั้น เพราะว่า
พ่อโจก็บอก
ไปพี่น้อง
ปีครับปีผู้คนเฮ็ดหยังผมก็เฮ็ดไปติดตามนะลูกครับเด้อ บ่แม่นว่าสิติดตามแต่น้องมานะ ฝากติดตามศิลปินหลายๆ คนที่เพิ่นมีความสามารถ ที่เพิ่นยังบ่ได้กล้าแสดงออกครับ ฝากติดตามเพิ่นนำเด้อครับเด้อ ทุกคน เชื่อว่าทุกคนมาในมื้อนี้ มาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนมาสู่การสู่งานเนาะ มาเฮ็ดเพื่อเจ้าของ เพื่อครอบครัวนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
อย่างเช่นนางเอกโฮม นางเอกโฮม
พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะขอตัวไปเก็บของก่อนพี่น้อง ว่าเขาเก็บของเบิดล่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ